ครับบาทที่นี่อยากถามอีหยังบาทนี่
ใส่กับยางแล้วเฮา สิได้ใส่ปุ๋ยอันเม็ดบ่ เฮาก็บ่อยากใส่ก็ปุ๋ยเม็ดใส่แล้วมันใส่หลายแต่ได้น้อยจากผลที่เฮารับ
ครับคือมันเป็นที่ อันนี้มันคือหัวอาหารที่มีธาตุอาหารครบแล้ว บอกไงมันธาตุอาหารมันครบแล้วครับกรดอะมิโนมันครบแล้ว18ชนิดแล้วแล้วก็น้ำตาลทางด่วนมันครบแล้วซึ่ง เป็นเขาเอื้อนว่าเป็นอาหารจานด่วน ใส่ไปแล้วต้นยางกินเลยแต่ว่าถ้าเฮาใส่ปุ๋ยเม็ดหรือปุ๋ยเคมีเฮาใส่ไปแล้วยางเฮาสิได้กินอยู่บ่เฮามั่นใจ 100% อยู่บ่ว่ายางสิได้กิน
ได้กินน้อยแล้วก็บ่ได้กินแล้ว
ได้กินหน่อยมันบ่เพราะฉะนั้นอันนี้นี่หันเฮาฉีดไปปุ๊บ
ได้กินน้อย
ถ้ามันเข้าไปในต้นยางแสดงว่ามันได้กินแล้ว48ชั่วโมงเขาจะเอาไปใช้งานทันที ฉีดแล้ว48ชั่วโมงแล้วเขาจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของน้ำยางเป็นอาหารที่ว่า อาหารสำเร็จรูปเนอะอันนี้เขาเรียกว่าอาหารสำเร็จรูปซื้อคืออย่างเขาไปซื้อกับเขาถุงนี่แหละซื้อไปแล้วแกะออกกินเลยกับอีกอันนึงถ้าเป็นปุ๋ยเคมีบ่เนี่ย ซื้อไปแล้วจะต้องถ่ายแสงแดดมาปรุงจะต้องมีใบมันจะกินได้แล้วก็ต้องมีน้ำ
แม่นต้องฝนตก
มีความชื้น แม่นอันนี้ใบบ่มีมันก็กินได้ความชื้นบ่ได้หาแต่ฝนตกมันก็กินได้มันก็เข้าได้
ฝนตก จากแดด
ใบบ่มีแล้วก็บ่ต้องง้อแสงแดดพร้อมแดดบ่ออกมันก็กินได้ แต่ว่าถ้าเฮาใส่ปุ๋ยทางดิน มันจะต้องมีแสงแดดเพราะแสงแดดเป็นตัวสังเคราะห์แสง
ซอย
เนี่ยตัวแสงแดดเป็นตัวซอย
กรีดผ่าแล้งได้เลยเอื้อย
ครับแม่นกรีดไปเลย
ผ่าแล้งสบาย
นี่ถ้าเฮาบ่อยากพักถามว่ามันสิออกหลายคือยัง หน้าฝนบ่ออกหลายคือหน้าฝนแต่ว่าออกกว่าบ่ได้ให้มันกิน ออกก็ของผู้ที่บ่ได้พ่น ครับก็คือคนนี่แหละคนได้กินข้าวกับคนบ่ได้กินข้าวผู้ใดสิมีแห้งกว่ากัน
เออ ผู้บ่ได้กินข้าวก็จ้อยแหละผู้เฮากินข้าวเฮาก็อ้วนก็ เอาอาหารดี
นั่นแหละคือหลักคิดง่ายๆเลย ระหว่างคนได้กินข้าวแล้วก็กินอาหารสำเร็จรูป แล้วกินวิตามินครบ บ่จำเป็นที่ต้องกินวิตามินบ่ครบ สรุปว่าไงสามารถใส่แทนปุ๋ยเคมี3ธาตุได้เลยเพราะอันนี้เป็นปุ๋ยเคมีคือกันแต่ว่ามีทั้งธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมแล้วก็เป็นกรดอะมิโนเป็นน้ำตาลทางด่วนเป็นยาฆ่าเชื้อโรคเป็นจุลินทรีย์รักษาเชื้อโรคพร้อม ครับคือตัวนี้จบทุกปัญหาในยางพารา